สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ร้าน TatumRack กลับมาอีกครั้งนะครับ พาทุกท่านนะครับ มาดูนะครับตัวแร็คหลังคาครับของตัว Jeep นะครับ Cherokee ครับผม ตัวนี้ครับผม หล่อๆแบบนี้เลยครับ ติดตั้งตัวแร็คหลังคาหน้าเท สองสเต็ปนะครับ ข้างเพจครับผมขนาด หนึ่งจุดสองศูนย์ ครับผม ตัวนี้ทำเป็นไม่ไม่ตะแกรงนะครับ ลูกค้าเนี่ยชอบทรงนี้นะครับผม วางบนคานเดิมนะครับ หล่อๆแบบนี้เลยครับ ด้านหน้าก็จะมีตัวติดตัว ช่องใส่ตัวพวกเอ่อ แอล อี ดี บาร์หรือตัวไฟลิ่งเพิ่มนะครับผม ด้านหลังก็จะมีตัวติดตัว แอล อี ดี บาร์เหมือนกันครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ครับที่ร้าน TatumRack ครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ ครับ ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe นะครับ ยังไงช่วยกดให้เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ ขอบคุณมากครับ จากร้าน TatumRack ครับผม